สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะช่องเอ็มมี่กะเทยพาเที่ยวนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชิมก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ มีทั้งน้ำตกแล้วก็น้ำใสนะคะอยู่ที่สายไหมซอย สี่สิบหก นะคะอ่าขับรถเข้ามานิดนึงก็จะเจอสนามฟุตบอล แล้วก็ขับมาอีกนิดนึงก็จะเจอตรงไปที่เป็นโครงการหมู่บ้านนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวเขาจะอร่อยไหมไปกันเลยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ สามารถเข้าได้ทั้งสองซอยเลยนะคะ ทั้งจิรมกรแล้วก็สายไหมสี่สิบหกนะคะ
อุ่นร้อน
จะมาชิมก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ ถือว่าอ่ากินแล้วก็คือถือว่าอร่อยมากนะคะ
เราให้
อ่าร้านนี้นะคะ
กินแล้วอิ่ม
เอาเส้นเล็กค่ะ แบบแห้งนะคะ แล้วก็ เป็นหมูลูกชิ้นค่ะ ขอทำเองได้ไหมอะคะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไม่ต้องเตรียมเครื่องให้สิคะ
ไม่เป็นไรค่ะเข้าไปเลยค่ะ
ต้องเตรียมเครื่องให้นะคะ ได้ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องเปิดฝาหม้อก่อน เปิดฝาหม้อ
แขวน ยาย
เดี๋ยวแม่ค้าเขาจะหยิบใส่ให้เองนะคะ
กระดาษให้ยายกิน มีกระดาษให้ยายชิ
ข้างบนข้างในปาก นี่นะคะแล้วก็จะลวกเส้นก่อนนะคะ ลวกก็ประมาณสักหนึ่งนาทีเนาะเออ อันนี้สูตรเขาจะเป็นสูตรชาววังนะคะ วังวังอะไรไม่รู้
ของพญานาค
สูตรนี้สูตรชาววังค่ะ ก็ อันนี้พอแล้วใช่ไหมคะ
อีกหน่อยก็ได้จ้ะ
อีกหน่อยนะคะแม่ค้าบอกว่าอีกหน่อยหนึ่ง ก็แค่นี้นะคะแล้วก็ขยับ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 แบบนี้ ได้แล้วค่ะนี่นะคะ จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็อันนี้เก็บไว้ แล้วเดี๋ยวเขาให้แม่ค้าเขาปรุงก่อน
อ้าวลูกค้ามาแล้ว
ปกตินี้เปิด กี่โมงนะคะถึงกี่โมงนะคะ
เออเปิดประมาณแปดโมงค่ะถึงสี่โมงเย็นค่ะ
สี่โมงเย็นอันนี้คือคือวันจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าจันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์เลยคะ
เปิดทุกวันจ้ะ
เปิดทุกวันนะคะใครที่อยากมาชิมมาชิมได้นะคะ
ค่ะเส้นหมี่
ตรงนี้นะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะอ่าได้เยอะมากชามละสามสิบสามสิบห้านะคะ
กับยี่สิบ
เชิญได้เลยนะคะ ที่สายใหม่สี่สิบหกหรือว่าเข้าซอยเจียวมาก่อนก็ได้นะคะแถววัดเกาะเองค่ะ
ริมสระบัว
นี่นะคะเราก็จะใส่อ่าก็จะมีตับนะคะ แล้วก็จะเป็น อันนี้เป็นหมูนะคะ เส้นที่ร้านนี้ก็จะมีเส้นหมี่เหลืองนะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วก็หมี่เหลืองที่เป็นแบนๆนะคะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ผักก็ หยิบในตู้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะซื้อไปทานที่บ้านก็ถุงละสามสิบสามสิบห้าเหมือนกันค่ะ อร่อยค่ะร้านนี้ confirm นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวของเขานะคะ จะเป็นอันนี้จะเป็นเส้นเล็กออกแห้งนะคะ เพราะว่าเอ็มชอบกินแห้งก็เลย ทำแบบแห้งนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ นี่นะคะได้แล้วนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ อันนี้เอ็มจะทานแบบแห้งนะคะ มีความรู้สึกว่าสีสันสดใสแล้วก็ได้เยอะอ่ะ อันนี้แค่สามสิบบาทเองลองมาชิมได้เลยนะคะ ที่สายไหมสี่สิบหกหรือว่าซอยจิรมกรนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊หนุ่ยริมบึง เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า ของเอ็มก็จะต้องคนก่อนนะคะ ผงอันนี้ ผงอันนี้ คลุกเคล้ากันนะคะ คลุกไป เพราะว่า มันแห้งเกินเราก็ต้องใส่น้ำลงไปนิดนึงเนาะน้ำซุปเพราะว่าน้ำซุปเขาแบบ นัวมากจะบอกให้ นัวแบบสุดๆนี่นะคะ เรามาชิมกันดู อืม หมูเด้งมากแม่ อันนี้จะเป็นตับนะคะ ตับฉ่ำๆ ฉ่ำแบบ ฉ่ำเวอร์บรรยากาศก็ได้นะคะ บรรยากาศก็ได้นะคะแบบว่าเป็น ริมบึงอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้บึงก็จะไม่มีดอกบัวนะคะมีแต่ ดอกแหน่ ฉ่ำๆค่ะ อืมเป็นเวอร์ เป็นสุดๆ
ระวังตกน้ำ
นี่นะคะเส้นเขาก็จะแบบเหนียวนุ่มมากค่ะ ท่านผู้ชมลองมาชิมได้เลยนะคะที่ ซอยสายไหมสี่สิบหกนะคะเอาเหนียวแตกสิ อันนี้ไม่ได้ตอแหลนะเส้นข้าวเหนียวนุ่มจริงๆลองมาชิมกันได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเราก็สามารถที่จะนั่งกินแบบห้อยขานี้ได้นะคะแล้วก็วิวมันดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมอร่อยมาก อืมมีความรู้สึกว่า มันเป็นบรรยากาศริมบึงเนาะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเราเหมือนเราอยู่บ้านนอกเลยแล้วก็มีท้องฟงท้องฟ้าอะไรเงี้ยสวยงามอะไรเงี้ย เออบรรยากาศมันได้ อร่อยค่ะท่านผู้ชมลองมาชิมนะคะที่ โอ๊ยพูดหลายรอบแล้วเราใส่มาสี่สิบหกเนี่ยไม่งั้นก็ซอยจิรมกรค่ะตรงแถววัดเกาะก็ได้อร่อยจริงๆถูกด้วยราคาย่อมเยา อืม เป็นเวอร์ ค่ะแล้วใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องอ่าจุดซ่อนเร้นนะคะ หรือว่าน้องสาวของเราไม่ฟิตไม่ firm นะคะมีกลิ่นอับนะคะ หรือว่าอับชื้นหรือว่า อ่า มีกลิ่นแล้วก็คันแล้วก็ตกขาวนะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Mood Pure Nature นะคะ ใช้สำหรับล้างจุดซ่อนเร้นนะคะ ใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าลดอาการคันตกขาวแล้วก็หอยไม่ฟิตไม่ firm นะคะ อับชื้นอย่างเงี้ยช่วยได้หมดเลย แล้วก็ต่อไปนะคะจะมีอ่าตัวที่เป็น อ่า Mousse for Men นะคะของผู้ชายนะคะไว้ล้างจุดซ่อนเร้นของของผู้ชายนะคะกำลังจะออกมาอีกภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เองลองติดตามชมดูนะคะว่า จะใช้ดีขนาดไหน อันนี้คือคือมีเสียงตอบรับจากลูกค้านะคะว่าใช้ดีมันฟิตมัน firm แล้วก็บางคนบอกสามีบอกให้หยุดใช้ เพราะว่ามันฟิตเกินไปนะคะอ่าใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ตัวแทนของแบรนด์ Pure Nature นะคะ หรือว่าทักมาหาเอ็มก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ Mousse Pure Nature นะคะ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็ทานหมดเรียบร้อยแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวบึงบัวนะคะ ตรงสายไหมซอย สี่สิบหก นะคะหรือว่าเข้าตรงซอยจิรมกรก็ได้นะคะอ่าร้านนี้ถือว่าอร่อยนะคะ แล้วก็ถูกด้วยอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทนะคะ ใครอยากชิมเชิญแวะได้เลยนะคะ ร้านเขาเปิดทุกวันนะคะจันทร์ถึง วันอาทิตย์เลยนะคะแปดโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ มาแวะชิมกันได้อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็เอ็มขอฝากช่องเอ็มมี่กะเทยพาเที่ยวไว้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเอ็มมี่กะเทยพาเที่ยว แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย